สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเบิ่งต้นมะกรูดนะครับข้างรั้ว หลังจากที่ช่วงฝนตกชุกๆนะครับ เชื้อรากินราก รากเน่าโคนเน่าก็เลยมาตัดนะครับ ตัดต้นออก แต่ลำต้นก็ยังเขียวๆอยู่นะครับ ยังเขียวอยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือบ่ หลังจากที่ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อราและพร้อมกับน้ำยาเร่งรากนะครับ สภาพก็จังซี่แหละครับบ่รู้ว่าจะมียอดแตกออกมาหรือบ่ ถ้ามียอดแตกออกมานะครับ ก็แปลว่า รากเขานะครับ เดินได้ก็มีโอกาสที่จะติดกลับขึ้นมา แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ถ้าเขาตาย ผมก็ปลูกสำรองไว้แล้ว นี่นะครับ ปลูกใส่โบกเลยครับที่นี่ ก็บ่ต้องกลัวรากเน่าโคนเน่า เพราะเอาปลูกใส่โบกไว้แล้ว โบกซีเมนต์ครับ นี่แหละครับ สองต้นเนี่ยนะครับ สองต้นเนี่ย อยู่ในถุงเดียว แปดสิบบาทนะครับ ปลูกลงไปเลยครับ นี่แหละครับ แล้วก็ต้นนี้ ไปขอแบ่งปันนะครับ คนนำบ้านในชุมชนนี่แหละครับมา แต่ก็บ่รู้ว่าจะรอดหรือบ่นะครับ รู้สึกว่าใบก็จะเหี่ยวครับ การ การกิ่งเขาเหี่ยวนะครับ เนี่ยนะครับ การกิ่งเขาเหี่ยว ก็ตัดสินใจซื้อมาอีกนะครับ มาปลูกไว้ ขาดบ่ได้ครับ ต้นมะกรูดในการปรุงอาหาร ส่วนต้นที่เป็นเชื้อราเนี่ยนะครับ ก็ได้ตัดยอดนะครับ ไปเสียบไว้ ต้นเขาก็โยกโยกนะครับ ตัดกิ่งออกนะครับ เพื่อบ่ให้เขาคายน้ำเยอะ ก็จะมาตรวจสอบเรื่อยๆว่า ผิวเปลือกของเขานี่สามารถที่จะขึ้นมาได้บ่นะครับ เขารอดจากเชื้อรา เขาก็จะสร้างรากใหม่ เขาก็จะได้มีมะกรูดต้นเดิมนะครับ ไว้บริโภค ส่วนต้นไม้เขาก็ปลูกแซมไว้นะครับ กัน เพื่อว่าเขาจะได้เจริญเติบโต เขาก็จะได้เอาใบนะครับ ไปใส่ต้มใส่แกงใส่ลาบใส่ก้อย ส่วนต้นนี้ตายก็บ่เป็นหยังนะครับ เขาก็เอาต้นนี้มาปลูกแซม มีสองต้นแต่บ่ได้แยกออกนะครับ ปลูกร่วมกันไปเลยนะครับ ใส่โบกซีเมนต์ไว้ เขาก็จะได้ต้นมะกรูด